เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมที่ฟัทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราพบกับเกมแข่งนะครับ ระหว่างทีม ASH แล้วก็ทีม SAO นะครับ ผมจะเรียกเป็นชื่อย่อแล้วกันเนาะเพื่อเข้าใจง่ายนะครับ แล้วจังหวะนี้แจ็คครับ ทุกคนเห็นเซอร์ฝั่งนั้นไหมครับ เห็นไหมแปลกไหม <laughs> ผมว่าแปลกนะ เอมม่าพรินเซสไม่แปลกเท่าไหร่ เมคานิกไม่แปลก หมูป่า ก็ถือว่าไม่แปลกมาก นั่นแหละครับ ถามว่าทีมนี้สามารถลงแรงได้จริงเหรอ ตามความรู้สึกผมนะครับ ลงแรงได้จริงครับ แต่ต้องมี 2 ข้อหลักๆแล้วกันเนาะ2ข้อหลักๆ คืออะไร 1 หมูป่าต้องเล่นเก่ง หมูป่าต้องชนเก่ง 2 คนที่ล้มเนี่ยครับ ต้องรู้ว่าเอมม่าเนี่ยถอดอยู่ตรงไหน ทำไมต้องรู้ว่าเอมม่าถอดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวรอดูครับ เซตนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหมาะมากครับสำหรับทีมที่ call กันเนาะ call กันหรือว่าโทรหากันนั่นแหละครับ ยิ่งไป 4 คนย้ำก่อนนะครับว่า 4 คนยิ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ สูงสุดนี่คือ 4 คนนะ 2 คนพอได้ครับ 2 คนก็จะเป็นหมูป่าแล้วก็เอมม่านะครับ หมูป่ากับพรินเซสก็ได้แหละ แต่หมูป่ากับเอมม่าเนี่ย combo กันสุดๆแล้วครับ 2 คนนี้เนาะแล้วถ้าใครยังไม่มีช่องทางการติดต่อนะครับ Discord ด้านล่างผมมีลิงก์ทิ้งให้นะครับ เข้าไปใช้ฟรีกันเลย <laughs> นี่แหละครับ เห็นไหมครับ 5 เครื่อง ตอนนี้เหลือ 5 เครื่องนะครับ หมูป่ายังวนๆอยู่ครับ บอกก่อนนะครับว่าหมูป่าเนี่ยต้องเป็นคนที่เล่นเก่งระดับหนึ่งเลยนะ คือต้องชนเก่ง แล้วต้องกะจังหวะดีๆอะครับ เพราะว่าแจ็คเนี่ยเอาจริงๆอะ ผมว่าถ้า เดินจริงๆ ผมว่าทันหมูป่านะ คือมันหายตัวใช่ไหมครับ แจ็คเนี่ยหายตัวได้ ผมว่า ถ้าเล่นนิ่งๆจริงๆหมูป่าเนี่ยแอบแพ้ทางแจ็คเล็กน้อยนะครับ แต่นี่ผมก็ไม่ได้เล่นหมูป่าไง ผมก็ไม่รู้ว่าแพ้เยอะขนาดนั้นไหม ถ้าใครเล่นหมูป่าแล้วคอมเมนต์ว่ามันแพ้เยอะขนาดนั้นไหม แพ้แจ็ค แต่ผมก็ว่าแพ้อยู่นะ ทั้งหมอกด้วยใช่ไหมครับ ทั้งหมอก ทั้งวิ่งไวน่าจะแพ้อยู่แหละ นี่ครับ รอดูจุดสำคัญครับ อยู่ตรงนี้แหละ เมคานิกรู้นะครับว่าเอมม่าเนี่ย ถอนเก้าอี้ตัวไหนไปบ้าง เห็นไหมครับ เขาสื่อสารกันนะ ตอนแรกนะครับ ถ้าไม่ได้สื่อสารกันผมแนะนำนะครับ ให้แบบ บอกตำแหน่งเพื่อนก่อนแล้วเราเนี่ยจำตำแหน่งว่าเอมม่าเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ เห็นไหมครับ เนี่ย combo ตรงไหน combo ตรงที่แจ็คเนี่ยครับต้องวางก่อนเนาะต้องวางเพื่อซ่อมเก้าอี้ และโอกาสนั้นนะครับจะเป็นโอกาสที่ทำให้หมูป่าเนี่ยชนได้อีก1ครั้งนะครับจะเป็น2ครั้งตอนแรกคืออุ้มธรรมดา1ครั้งถ้าชนพลาด ถ้าชนพลาดหรือแบบจังหวะไม่ได้อย่างเงี้ยหมูป่ายังมีโอกาสแก้ตัวนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแจ็คเห็นไหมครับเมื่อกี้เขาต้องวางก่อนนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อซ่อมเก้าอี้ เห็นไหมครับ ผมบอกเลยนะครับว่ามันได้ผลจริงๆ ลองเอาไปใช้กันดูครับ แต่อย่างที่เราบอกกันนะครับ แนะนำคือ 2 ข้อ 1 หมูป่าเล่นเก่ง 2 เพื่อนต้องรู้ว่าเอมม่าเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเอมม่าเนี่ยครับก็ต้องถอนเก้าอี้ไว้ให้เพื่อนด้วยนะ แต่ถอนเก้าอี้เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเอมม่าเนี่ย patch นี้ถอนไวมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอ๋อเอมม่านี่คือ กับหมูป่ามันแบบนี้นี่เองเหรอ <laughs> นี่ข้าเข้าไม่ถึงอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วจังหวะนี้ Princess ครับ ยังไม่จบครับ mechanic Princess สำคัญยังไงกับ เซตนี้ Princess เนี่ยครับ เปิดทางหนีให้เพื่อนได้เนาะ แบบนี้แหละครับ หนีได้และสามารถช่วยเพื่อนได้ แบบนี้เลยนะครับ คือสมมติว่าหมูป่าไม่ได้เนี่ย Princess สมมติว่าเครื่องใกล้เตรียมก็สามารถพาเพื่อนหนีได้ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ และเอมม่าก็เป็นตัวที่ฮันไม่อยากไล่อยู่แล้วครับ เพราะว่าคือต้องตีถึง 3 ครั้งเลยนะ 3 ครั้งเลยนะครับ และ mechanic เซตนี้จำเป็นยังไง โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าถ้าไม่มี mechanic เนี่ยครับ เซตนี้เครื่องมันจะช้ามากๆครับ การที่มี mechanic แล้ว mechanic โดนตีแบบนี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าเขามีหุ่น ฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการถอด 3 คนนะครับ ทุกคนพอจะเห็นภาพไหมครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ใช่ mechanic ล่ะ เป็นน้ำหอมอย่างเงี้ย จะเป็นการถอดแค่ 2 คนนะครับ และการถอด 2 คนเนี่ยมันต้องถอดแบบนานกว่านี้เยอะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหอมจริง ถ้าน้ำหอมจุกได้ก็จะทดแทนครับ การถอดของ mechanic ได้เนาะ ถามว่าหลักๆเนี่ยเซตนี้สำคัญหลักๆเนี่ยมีกี่ตัว 2 ตัวครับ หมูป่ากับเอมม่าเนาะ เป็นการ combo กันนะครับ เพราะว่าหมูป่าก็นั่นแหละครับ เพิ่มโอกาสให้หมูป่าชนได้ถึง 2 ครั้ง